เป็นดราม่าชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวสำหรับการประกวดมิสแกรนด์ปราจีนบุรี สองพันยี่สิบสี่ โดย พี ดี คุณอีทธันวลัยเผ่าจินดา ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ปราจีนบุรี สองพันยี่สิบสี่ ที่ได้จัดงานขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ไปเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง โดยมีคณะกรรมการตัดสินจากหลากหลายแขนง ไม่ว่าจะเป็นน็อตแม็กซิม แม่ลี ดรสริญญาสิทธาชัย เส้นได้สอดอสไตล์ บูมเทยกระทะ ครูไอซ์ ซึ่งทันทีที่พิธีกรประกาศผลผู้ชนะ ตกเป็นของหมายเลข สิบห้า ยู ชาคริยาเวทนิธิสกุล ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนนางงามที่มาร่วมเชียร์ ถึงกับปล่อยโฮออกมาจนลั่นฮอกันเลยทีเดียว โดยบางคนมองว่า ยูชาคริยานั้นยังดูไม่สมมง และไม่ครบ สี่ บี ตามที่บอสณวัฒน์อิสระไกรศีลตามหาทั้งรูปร่างการเดินการตอบคำถามต่างๆ ที่มันค้านสายตาแฟนนางงามเป็นอย่างมากนั่นเอง แต่ยังไงก็ตาม ยูชาคริยาจะสามารถฝ่าดราม่าพัฒนาตัวเอง ลบคำสบประมาทเหล่านี้ได้ทันไหม แฟนนางงามต้องติดตามกันต่อไป
ก็หนูก็ช็อกเพราะว่าหนูประกวดครั้งแรกค่ะ แต่หนูก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าในเมื่อแม่ให้เกียรติหนูขนาดนี้หนูก็ต้องพยายามให้ดีที่สุดสำหรับแม่ค่ะ
อืมแล้วสำหรับเราเนี่ยคือตอนเนี้ยเรายังไม่ได้รับ feedback หรอกแต่หลังจากเนี้ยเราจะเจอ feedback ในเรื่องกับความไม่สมมง อันนี้เราเตรียมพร้อมรับมือกับเรายังไงบ้าง
ก็ยอมรับตามความจริงค่ะ เพราะว่าหนูก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เอ่อ ทำจะทำให้ดีที่สุดอะค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ คือพี่อ่ะไม่ได้อยากได้คนที่เป็นน้ำเต็มแก้ว พี่อยากได้คนที่พร้อมที่จะพัฒนาไปด้วยกัน เพราะว่าอย่างที่คนรู้จักค่ะ จะรู้จักเลยว่าพี่เป็นครู พี่จบครุศาสตร์ ฉะนั้นพี่ชอบคนที่พร้อมที่จะพัฒนา คนที่มีศักยภาพ คนที่ตรงต่อเวลา คนที่มีความรับผิดชอบ และคนที่เชื่อฟังพี่ค่ะ
อืมพี่อีทค่ะพอหลังจากที่ประกาศคนมงเนาะในไลฟ์สดของทางแกนทีวีเองก็
ค่ะ
มีดราม่าเกิดขึ้นเลย
อ่าค่ะเข้าใจ
กับความไม่สมมงของน้องอันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็เฉยๆค่ะ ธรรมดาค่ะ ทุกเวทีไม่ว่าจะเป็นเวทีเด็กหรือเวทีผู้ใหญ่ หรือว่าทุกวงการมีการดราม่าแน่นอนค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทุกท่านไม่เคยได้รับรู้ถึงเกี่ยวกับการที่เราได้มีกิจกรรมกับน้อง หรือการที่เราได้รู้จักตัวตนน้องจริงๆ ฉะนั้นอย่างที่พี่บอกพี่อยากได้คนที่น้ำไม่เต็มแก้วค่ะ และพร้อมพัฒนาไปกับเราค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าหลายๆ พี่ๆนักข่าวก็รู้จักไอซ์เป็นอย่างดีนะคะในเรื่องของการตัดสินนะเราจะมี monument หรือ mindset แต่ในเมื่อกรรมการเนี่ยคือสิบกว่าท่านได้ได้ได้ลงคะแนนกันแล้วนะคะแล้วก็อาจจะรวมถึงความเหมาะสมด้วยเพราะว่าไอซ์ไอซ์กับแม่อีทเนี่ยก็รู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะก็เราก็จะรู้ว่าความคิดของเรา มันมันมีการต่อยอดยังไงหรือมีการวางแผนยังไง ซึ่งไอก็เพิ่งถูกทาบทามให้มาดูแลในเรื่องของการปรับบุคลิกภาพน้องๆทั้ง สิบสี่ คนเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแต่ในเรื่องของเบื้องหลังอย่างที่แม่อีฟบอกไปว่าเขาจะเขาจะอยู่กับน้องมากกว่ากรรมการ นะคะอยู่กับน้องมากกว่ากรรมการ แต่กรรมการอย่างเมื่อวานเนี่ยไอได้รับเกียรติจากพี่ๆก็คือได้เข้าห้องดำด้วย ซึ่งเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่ให้เกียรติให้ไอเป็นหนึ่งในกรรมการ กรรมการก็เพิ่งจะรู้ตอนตีหนึ่งกว่าว่าต้องมานั่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่ได้ได้มาเนี่ยอย่างน้อยพี่ๆทีมงานหลายคนอยู่กับน้องตั้งแต่ถ่าย portrait
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ทำกิจกรรมในกองต่างๆ ซึ่งไอ้อะไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย ไอ้เพิ่งมาเจอน้องอ่ะเมื่อวาน แล้วก็แค่สองสามชั่วโมงเท่านั้นเอง ในการที่จะปรับอะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างที่แม่เอแม่อีพูด mindset แต่ละเวทีอ่ะไอ้มองว่าอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของเป้าหมายที่ทุกคนอยากมี แต่ในการประกวดนะมันคือเรื่องของการโอกาส มีใครคิดบ้างหรอว่าน้องก็รู้อยู่แล้วว่าหลังจากนี้น้องต้องเจอกับอะไรบ้าง ทุกคนรู้อยู่แล้ว รวมถึงตัวไอเอง ตัวถึงกรรมการเองที่ให้เกียรติแม่อีทลงมานั่ง ทุกคนจะมีคำตอบของตัวเองอยู่แล้ว แต่ในเมื่อผลการตัดสินมันออกมาแล้ว สิ่งที่ไออยากจะฝากก็คือ ให้กำลังใจเถอะ ไม่ใช่แค่ให้กำลังใจน้องนะ ให้กำลังใจพีดีด้วย เพราะดีก็ก็เพิ่งปีแรก แต่อย่างที่บอกไง ถ้า เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมีมี mindset ที่เหมือนกันหมด
มันก็ไม่มี
แล้วใครคือ number one ของแกรนด์
อืม
จริงแล้วอะค่ะมาถึงตรงนี้อะเกมมองว่าในฐานะที่เป็นคนดูเรื่องของบุคลิกภาพจากใบหน้า หรือเราเรียกว่าโง่เฮงเนาะ
อืม
สิ่งที่เรามองเห็นคือความเป็นไปได้ค่ะ ว่าเราจะมีความเป็นไปได้ในการพัฒนาน้องอย่างไร คือน้องยูเนี่ยเราเห็นเนาะว่าตอนที่มงลงเขาหน้าเขาช็อกมาก แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเป็นคือเขายังยืนหยัดอ่ะเขายืนหยัดที่จะอยู่นี่คือนี่คือคุณสมบัติของโง่เฮงประเภทหนึ่งที่มีความสู้ในตัวในขณะเดียวกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่แฝงในตัวน้องคือน้องอยากเก่งค่ะ และคนที่อยากเก่งเนี่ยเข้าทางครูอีทเลย คือน้ำไม่เต็มแก้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาหาตัวตนข้างในอีกว่าตรงไหนที่จะสามารถ
ใช่
motivate น้องขึ้นมาให้น้องฮึบขึ้นมาได้
อืม
เพราะว่าอย่างเมื่อกี้น้องเดินมาบอกว่าเดี๋ยวตอนสัมภาษณ์อ่ะหนูจะมีเพื่อนหนึ่งสองมาสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหมคะ บอกหนูลูกอยู่ นับถือตัวเองก่อน
อืม
ตัวเองได้มาถึงตรงนี้ แสดงว่าตัวเองต้องมีดี ถ้าเขาจะสัมภาษณ์หนูก็สัมภาษณ์หนูสิลูกหนูจะไปเอาคนอื่นมาทำไม
อืม
ถูกไหม
ก็อาจจะมีฝึกเดินฝึกพูดใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อที่จะได้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นใช่ค่ะ
อืม จะไม่ทำให้พีดีพี่อีของเราผิดหวังแน่นอน
ผิดหวังนะคะ แม่จะไม่ผิดหวัง
อาจจะเหมือน อาจจะเหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนเราเขียนใบสมัครงาน
อ่า
แล้วก็ให้เขียนประสบการณ์การทำงานอ่ะแล้วบอกโอ๊ยฉันไม่เอาหรอกคนนี้ไม่มีประสบการณ์
อืม
ก็ถ้าเราไม่เปิดประสบการณ์ให้น้อง แล้วน้องจะเอาอะไรไปเขียน
ใช่
ก็ดราม่าได้นะคะ แต่อย่าแรง
<laughs>